LISA ส่งเพลง Money เจาะเข้า TOP 10 บน Spotify Daily Global ได้เป็นครั้งแรก กราบสวัสดีผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมต้อนรับด้วยกันนะฮะ เข้าสู่กระทู้เด็ดด้วยนะครับ เพลง Money ซึ่งเป็น side track จากซิงเกิลอัลบั้มแรก LALISA ของ LISA สำหรับการเดบิวต์ในฐานะศิลปินเดี่ยว ได้กลับมาไต่ Spotify Daily Chart Global หลังจากปล่อยคลิป Performance บน YouTube รวมถึงการเป็นไวรัลบน TikTok จากการถูกนำเพลงไป cover และใช้ประกอบคลิปจากซีรีส์เกาหลีที่กำลังมาแรงอย่าง Squid Game ส่งให้ล่าสุดเพลง Money ไต่ขึ้นมาอยู่อันดับที่ 9 บน Spotify ด้วยยอดสตรีม 3 ล้าน ซึ่งเป็นยอดสตรีมรายวันที่สูงที่สุดในประวัติศาสตร์ของศิลปินเดี่ยวเกาหลีบนชาร์ตดังกล่าว เพลง Money จึงกลายเป็นเพลงแรกของ LISA และเพลงที่ 2 ของศิลปินเดี่ยวเกาหลี ต่อจากเพลง On the Ground ของ Rosé ที่สามารถเจาะเข้า TOP 10 บน Spotify Daily Chart Global ได้ นอกจากนี้เพลง Money ก็ยังคงรั้งอยู่ในอันดับที่ 2 บน Spotify Viral 50 Chart Global ปัจจุบัน Account LISA บน Spotify มียอดผู้ฟังต่อเดือน 14 ล้านคน สูงที่สุดเป็นอันดับ 2 ของศิลปินเกาหลีรองจาก BTS ณ ขณะนี้ และยังถือเป็นสถิติสูงสุดอันดับที่ 3 ในประวัติศาสตร์ของศิลปินเกาหลีรองจาก BTS และ Blackpink ไปดูกันด้านฝั่งความคิดเห็นบ้างละกันนะครับผม ความเห็นที่1นะฮะได้ตอบกลับว่า ปกติยอดสตรีม Spotify เพลงของ Blackpink หรือโซโล่จะเยอะแค่วันแรกวันเดียว หลังจากนั้นก็จะลดลงมาแหละ แต่ She Money ถือเป็นมิติใหม่ เพราะเป็นแค่ side track และไม่มีการโปรโมทอะไรเลย มีคลิปเต้นคลิปเดียว แต่สามารถทำยอดสตรีม peak ขึ้นทุกวัน จนมาเข้า TOP 10 ได้หลังปล่อยมาแล้ว 28 วัน ความเห็นต่อไปนะครับผมเนี่ยแหละที่เขาเรียกว่าเพลงมหาชน เข้าถึงได้ทุกเพศทุกวัย เพลงทำหน้าที่ของมันแล้วนะ ถ้ามันไม่โดนใจก็คงไม่มีใครฟังต่อ เพลงมัน cool มาก เราก็ทำคลิปอวดรวยใน TikTok หลายคลิปอยู่ รู้สึกว่ามันใช่มาก ช่วงต้นเดือนฉันรวย ไปเดือนค่อยกลับไปฟังเพลง เขียนฝันไว้ข้างฝาเหมือนเดิม <laughs> ความเห็นต่อไปนะครับผม มาได้ถึงขนาดนี้เป็นเพราะตัวเพลงล้วนๆเลย เพราะค่ายไม่โปรโมท ขนาดคนร้องเองก็ยังเงียบ จะลงโปรโมทเพลงนี้ใน IG ตัวเองยังไม่ทำเลย ติดมาก ปล่อยเพลงมาเกือบเดือน ชาร์ตร้อนแรงได้ขนาดนี้ ความเห็นส่วนตัวเราคิดว่าลิสมีศักยภาพมากพอ ที่จะตีตลาดอเมริกานะ แต่ต้องย้ายค่ายใหม่ไปเจอโปรดิวเซอร์ใหม่ๆ และทีมโปรโมทที่ดีกว่านี้ เพราะดูแล้วจะจมอยู่กับเคป๊อปไปก็ไม่มีประโยชน์ เพราะทุกวันนี้กระแสก็มาจากอินเตอร์เป็นหลักอยู่แล้ว ก็เป็นยังไงกันบ้างล่ะครับผมกับหัวข้อเรื่องในวันนี้นะฮะ เพื่อนๆมีความคิดเห็นกันอย่างไรบ้างล่ะครับ สามารถแสดงความคิดเห็นได้นะฮะที่ใต้คลิปเลยนะครับผม คลิปหน้าอยากให้พูดถึงเรื่องอะไรก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้ที่ใต้คลิปเช่นกันนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ไว้ด้วยนะฮะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนแล้ว สวัสดีครับ